ไปไหมวาง
พี่เขียนที่ไหนยังไงอะคะ
ในห้องห้องน้ำครับ
ไม่วาง
ห้องน้ำ ห้องน้ำที่
ซีคอนครับ
วางกันไหม
ห้างซีคอน
เดี๋ยวเดี๋ยววางไหมอะ
ทำไมถึงเขียนข้อความในลักษณะนี้อะคะพี่
มันอาจจะเกิดจากความเครียด ทางการเมืองนะฮะ
อ่าค่ะ
ใช่ไหม ก็ อีกอย่างหนึ่งก็
รับข้อมูลจาก
รับฟัง สถานีอย่างเช่น แปดแปดจุดสองห้า มาตลอด
คือดีเจใคร
อ่า ดีเจที่ที่จำได้มี ดีเจผู้หญิงใช่ ดีเจปุ้ยกับทนายหมูอะไร
อืม
ที่ที่ฟังประจำ
แปดแปดจุดสองห้าคลื่นอะไรครับเขาเรียกอะไร
เอฟ เอ็ม ครับ
เอฟ เอ็ม แปดแปดจุดสอง
เป็นสถานีข่าวอะไรอะคะ
เขาก็จะคือหลักๆเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ พูดถึงสถาบันอะไรนะก็จริงๆนะหลักๆเขาก็
อืม
เอ่อ ฝ่ายตรงข้ามเขาก็ก็ก็คือประชาธิปัตย์ จริงๆแล้วส่วนมากจะเป็นเรื่องประชาธิปัตย์เป็นเรื่องของกปปสอะไร ก็รับฟังมาหลายปี แต่ว่าไอ้ ไอ้ชุมนุมเนี่ยไม่เคยไป
ตัดสินใจ ทำไมถึงตัดสินใจมาเขียน
ก็ มีความเครียดในเรื่องการเมืองนะก็ไม่ไม่ชอบเรื่องรัฐประหารไม่ชอบเรื่องปฏิวัติ
เขียนนานยังพี่
อะไรครับ
เขียนนานยังเนี่ย
วันที่ลง
สิบห้า แล้วแล้วทางเจ้าหน้าที่นี่เข้าไปเห็นได้ยังไงอะคะ
เขา เดินตามผมมา
หมายถึง
เจ้าหน้าที่ของซีคอน
ทางห้างซีคอน
เขาตรวจสอบให้
อ๋อ
เขาตรวจสอบให้แล้วก็ พบว่าบุคคลนี้เข้าไปเขียนในห้องน้ำสามชั้นสามจุด แล้วก็เรียกเจ้าที่ทหาร เข้าไปตรวจสอบ และจึงควบคุมมา ดำเนินคดี
แล้วเงี้ยขึ้นศาลไหนครับ
อันนี้ขึ้นศาลทหารครับ
อันนี้หนึ่งหนึ่งสองไหมคะหรือว่าหนึ่งสองโดยตรง
เป็นคดี หนึ่งหนึ่งสองครับ ดูถ้อยคำ ดูหมิ่นสถาบันชัดเจนครับ
ข้อหาเดียวแล้วเอ่อข้อหาอื่นมีไหมคะ
ข้อหาอื่นไม่ ด่ารัฐบาลอะไรไม่เป็นไรครับแต่ดูหมิ่นสถาบันไม่ได้ ไม่สบายใจเรื่องทางการเมืองนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่อง
เขียนสามชั้นในห้องน้ำสามชั้น
สามสามห้องครับ
สามห้อง
แต่ห้องเนี้ย
เป็นถ้อยคำแบบนี้เหมือนกันเลย
มี อันนั้นแหละนั่นแหละครับที่ถ่ายมาจากผนังห้องน้ำแหละครับ